ทุกคนนะครับมารีวิวการเตรียมตัวสอบภาคขอท้องถิ่น 68 กันต่อนะครับพูดง่ายๆคือเป็นการแนะนำการเตรียมตัวสอบภาคขอ ครูแนะนำ ไปหลายตำแหน่งแล้วนะครับนักเรียนย้อนไปดูได้ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่ครูยังไม่แนะนำก็รอนักกันนะครับครูจะพยายามแนะนำให้ครบทุกๆตำแหน่งหรือมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะดังนั้นแนะนำให้นักเรียนทุกคนกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาครูแนะนำตำแหน่งต่างๆจะได้ไม่พลาดเนาะ มาในวันนี้เป็นการแนะนำตำแหน่ง นักวิชาการจัดเก็บรายได้ปฏิบัติการใช่ไหมครับเป็นตำแหน่งปฏิบัติการแสดงว่าเป็นของป.ตรีเนาะ ประมาณนี้ครับ สิ่งที่นักเรียนต้องทราบในการเตรียมตัวสอบภาคขอไม่ว่าจะตำแหน่งใดๆครูย้ำเสมอ ข้อแรกคือเนื้อหานี่คือหมายเลขหนึ่งเลย เนื้อหาเราจะดูจากประกาศนะครับนักเรียนเนื้อหาจากประกาศเนาะ เขียนไว้ข้างบนแล้วกัน เนื้อหาจากประกาศ ข้อ 2 เราสามารถหาไฟล์ฟรีมาอ่านได้ครับจาก Google ดังนั้นนักเรียนต้องเข้าใจว่า เมนหลักหรือประเด็นสำคัญที่นักเรียนจะต้องติดตามก็คือ ข้อสอบออกอะไรโดยการดูจากประกาศข้อ 2 หาไฟล์ตามประกาศสอบมาอ่านโดยการ search ใน Google นักเรียนจะได้ไฟล์มาอ่านแบบฟรีๆแบบไม่ต้องเสียตังค์ เน้นการอ่านเนื้อหาไม่ใช่ท่องข้อสอบเพราะว่าการท่องข้อสอบนักเรียนต้องเข้าใจว่าท่องข้อสอบคนออกข้อสอบกับคนเขียนหนังสือมันคนละคนดังนั้นข้อสอบไม่ตรงกันสิ่งสำคัญที่สุดคือนักเรียนฝึกทำข้อสอบได้แต่จงรู้ไว้มันอาจจะไม่ตรงอยู่แล้วล่ะ เป็นการฝึกฝนเฉยๆแต่สิ่งสำคัญคือนักเรียนจะต้องเน้นเนื้อหาอ่านเนื้อหาไปให้ครบตามประกาศข้อสอบจะออกอะไรเราก็ทำได้เพราะเราอ่านเนื้อหาตามประกาศแล้วเนาะ ผู้นี้เข้าใจใช่ไหมครับต่อไปอันดับที่3ที่หลายๆคนอยากให้ครูแนะนำก็คือแนะนำหนังสือ ที่ครูแนะนำส่วนใหญ่ครูจะเน้นหนังสือดีมีคุณภาพก็คือมีผู้เขียน ชัดเจนถูกไหมครับหนังสือส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่หนังสือผีหรอกครับไม่ใช่ใครเขียนก็ได้ผู้เขียนสำนักพิมพ์เลข ISBN ราคาก็ต้องไม่โอเวอร์โอเคไหมครับเดี๋ยวครูมาแนะนำซึ่งตำแหน่งนี้ค่อนข้างมีหนังสือที่ดีครับเดี๋ยวครูมาแนะนำเนาะไว้ติดตามกันเรื่อยๆมาเริ่มกันเลยครับนักเรียนก่อนอื่นนักเรียนมาดูประกาศนะครับว่าเราจะหาประกาศจากที่ไหน ง่ายๆเลยนักเรียนสมัครเว็บไซต์ไหนครับเนี่ยเว็บไซต์ที่นักเรียนสมัครสอบครับ นักเรียนสมัครเว็บไซต์ไหนเนาะก็คือเว็บไซต์เนี้ย เว็บไซต์สมัครสอบใครหาไม่เจอครูแปะให้ใต้คอมเมนต์ แต่นักเรียนควรจะเจอเราสมัครสอบเราก็ต้องรู้สิสมัครสอบเว็บไหนใช่ปะก็คือเว็บที่นักเรียนสมัครสอบอะครับมันจะมีคำว่าหน้าแรกเนี่ย กดหน้าแรกกดตรงนี้นะ แล้วก็มองไปที่ประชาสัมพันธ์ตัวนี้ เห็นไหมประชาสัมพันธ์นะแล้วก็กดตรงนี้นี่กดอันนี้ก็คือประกาศของเขาครับ จริงๆเขาประกาศตั้งแต่ก่อนสอบอยู่แล้วแต่หลายๆคนไม่ดูใช่ไหมครับใช้การฟังเพื่อนมันก็อาจจะสูญเสียข้อมูลที่แท้จริงดังนั้นหาด้วยตัวเองดีกว่าครับเรียนครูย้ำเสมอเนาะเนี่ยตามครูเนี่ยทำตามครูกดหน้าแรกไปกดประชาสัมพันธ์แล้ว กดตรงประกาศแล้วก็เลื่อนนักเรียนเลื่อนลงมาข้างล่างเลื่อนนะนักเรียนก็จะเจอแบบนี้เห็นปะ หลักสูตรการสอบนี่เขาบอกว่าชัดเจนนี่หลักสูตรแล้วก็บัญชีปฏิบัติงานนี่ บัญชีที่ลักษณะงานที่ปฏิบัติซึ่งข้อสอบออก2จุดนะ นักเรียนสอบตำแหน่งนักวิชาการจัดเก็บรายได้ปฏิบัติการก็คือตำแหน่งวิชาการนักเรียนกดตรงนี้ ครั้งที่1เรียนกดตรงนี้ กด1แล้วครั้งที่2เรียนต้องกดตรงนี้ทีนึงนะนี่กดตรงนี้ กด2เพราะข้อสอบออก2จุดเดี๋ยวครูจะมาสอนนักเรียนตั้งใจฟังแล้วกันเนาะข้อสอบออกจุดที่1แล้วก็จุดที่2เริ่มจุดที่1นักเรียนกด1ก่อนนะกด1ปุ๊บจะพามาหน้านี้ ครูให้ดูตำแหน่งนักวิชาการจัดเก็บรายได้ นักวิชาการจัดเก็บรายได้จะอยู่ตำแหน่งที่9ของปฏิบัติการนะเนาะตำแหน่งป.ตรีครับจะอยู่ตำแหน่งที่9เนี่ยครับนี่เรียกประกาศนี่เนื้อหาขอบเขตเนื้อหาที่สอบเนี่ยครับเขาจะบอกมาเสร็จสรรพว่าออกอะไรบ้างนี่ จากนั้นทุกๆอย่างในนี้นักเรียนสามารถหาได้จาก Google ทั้งหมดครับ ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะยกเว้นข้อ 8อ่ะครูยกเว้นไว้ก่อนที่เหลือนักเรียนจะหาได้จาก Google ตั้งแต่1ถึง7ครับ Google ด้วยการเสิร์ชหา PDF ครับเขียนอย่างนี้ก็ได้ PDF เนาะ มาครูสอนเทคนิคนักเรียนเห็นพรบไหมครับ โอ้ ใจดีมากเลยนะนักวิชาการจัดเก็บรายได้เนี่ยถ้าใครชอบกฎหมายนะครับส่วนใหญ่เป็นพรบกับระเบียบใช่ไหมครูพูดสั้นเลยส่วนใหญ่ก็คือกฎหมายหมดเลยเนี่ย มาแต่ละตัวนักเรียนสามารถหาด้วยตัวเองได้จากการกด1เนาะ อ่ะสิ่งที่ครูสอนในการหาจาก Google ทำไง ให้นักเรียนมองตัวนี้ก่อน ถ้านักเรียนเห็นคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมไม่ต้องไปตกใจเนี่ยแก้ไขเพิ่มเติมแก้ไขเพิ่มเติมแก้ไขเพิ่มเติม แก้ไขเพิ่มเติม เห็นปะหมดแล้วมั้งแก้ไขเพิ่มเติมเนาะแก้ไขเพิ่มเติมมันมีอยู่4ตัว วันใดที่นักเรียนเห็นคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมนักเรียน search ใน Google พิมพ์ตามนี้เลยนะพระราชบัญญัติภาษีโรงเรือนและที่ดินพ.ศ. 2475และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่5พ.ศ. 2543แล้วนักเรียนพิมพ์คำนี้ครับลงไปตามหลัง นักเรียนพิมพ์ว่ากฤษฎีกา กฤษฎีกาแล้วเว้นวรรคตามด้วย PDF ครับแล้ว Enter เข้าใจปะนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องไปหาอัปเดตฉบับที่1อัปเดตฉบับที่2อัปเดตฉบับที่3อัปเดตฉบับที่4จนถึงฉบับที่5นะไม่ต้องทำแบบนั้นนักเรียนพิมพ์กฤษฎีกาไปด้านหลังแล้ว PDF แล้วกด Enter มันจะมีไฟล์ที่สำนักงานกฤษฎีกาใช่ไหมครับเนี่ยก็คือกฤษฎีกาอ่ะ ก็จะมีกฤษฎีกาที่เขาอัปเดตไว้ให้แล้วใช่ไหมครับ เขาทำไว้ให้แล้วนักเรียนไม่ต้องไปทำเองเขาอัปเดตถึงฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็อ่านแค่นั้นมันจะมีไฟล์เดียวเลยเข้าใจครูพูดใช่ปะ ดังนั้นถ้านักเรียนเห็นคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมให้นักเรียนพิมพ์ ไปตามประกาศเนาะแล้วก็พิมพ์ว่ากฤษฎีกา แล้วก็ PDF นะครูสอนงี้เข้าใจเนาะเนี่ยนักเรียนเห็นแก้ไขเพิ่มเติมนักเรียนก็พิมพ์กฤษฎีกา แล้วก็ PDF เขาจะมีตัวอัปเดตให้เราแล้วนักเรียนก็พิมพ์กฤษฎีกา กฤษฎีกา และก็ PDF แสดงว่าเราต้องการกฤษฎีกากี่ไฟล์ 1 2 3 4 เนี่ยต้องการ 4 ไฟล์ที่เป็นของกฤษฎีกา เพราะว่าเป็นการอัปเดตเรียบร้อยแล้วประมาณนั้นเนาะ ถ้านักเรียนโหลดมาเสร็จมันจะมีลายน้ำของกฤษฎีกานักเรียนจะเห็นกฤษฎีกาในลายน้ำลายน้ำก็คือมันจะมีลายน้ำบนกระดาษด้วยประมาณนั้นเนาะ เพื่อให้รู้มาจากกฤษฎีกาที่เขาอัปเดตแล้ว ต่อไปนักเรียนสังเกตหมายเลข5หมายเลข6หมายเลข7ไม่มีคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมนักเรียนสามารถพิมพ์คำทั้งหมดนั้นลงใน Google แล้วก็ตามด้วย PDF ครับไม่ต้องมีคำว่ากฤษฎีกา นักเรียนได้ไฟล์ไหนก็เอามาใช้ได้เลยครับ PDF แล้วก็ PDF Enter Google จบ นักเรียนสังเกตดังนั้นก็จะมีไฟล์5ไฟล์6และก็ไฟล์7ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นกฤษฎีกา แต่ถ้าเรียน Enter มาแล้วมันลิงก์ไปที่กฤษฎีกาก็ไม่เป็นไรก็เอาไฟล์นั้นแหละได้เหมือนกันครูพูดนี้เข้าใจใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมนักเรียนจะเอาไฟล์จากที่ไหนก็เนื้อหาเดียวกัน แต่ถ้ามันลิงก์ไปที่กฤษฎีกานักเรียนก็เอาที่กฤษฎีกาด้วยก็ได้ไงเข้าใจครูพูดใช่ไหมแต่ถ้ามีคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยแก้ไขเพิ่มเติมแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนักเรียนจะต้องเอามาจากกฤษฎีกาเพราะว่าเป็นการอัปเดตให้เรียบร้อยแล้วครูพูดงี้เข้าใจเนาะเป็นไฟล์อัปเดตแล้วส่วนไฟล์ที่ไม่มีคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมแปลว่าไฟล์เก่านักเรียนจะเอาที่ไหนก็ได้ถ้ามันขึ้นมาก็โหลดได้หมดแหละครูพูดงี้ชัดเจนเนาะเคลียร์เนาะง่ายเนาะตำแหน่งนี้ง่ายเนี่ยไม่มีอย่างอื่นเลยมีกฎหมายล้วนๆเลยครับ กฎหมายล้วนๆต่อมา หมายเลข8ที่หลายๆคนพลาดหมายเลข8คือลักษณะงานที่ปฏิบัติ หลายๆคนไปเอามาจาก Google นี่คิดเองเออเองทั้งนั้นไป search Google ว่าตำแหน่งนักวิชาการจัดเก็บรายได้ทำหน้าที่อะไรผิด ไม่ได้เอาจาก Google ครับหมายเลข8เอาจากการกด2ดูครูครับนี่ นักเรียนกด2ตรงนี้นะนักเรียนจะได้ไฟล์หมายเลข8โอเคไหมครับสมมตินักเรียนกด2ครูให้ดูหน้าจอนักเรียนกด2นักเรียนเลื่อนมาเรื่อยๆนักเรียนจะเจอหน้า16ครับเลื่อนมาเรื่อยๆตำแหน่งนักวิชาการจัดเก็บรายได้ถูกไหมครับหน้า16เนาะมันจะมี2หน้าครับหน้า16ครูเขียนให้เลยหน้า16กับหน้า17เนี่ยคือไฟล์หมายเลข8นักเรียนอ่านตรงนี้ครับ เพื่อไปสอบไม่ใช่ไป search ใน Google อ่านตรงนี้เพื่อไปสอบครบแล้วยังครบแล้วเนี่ยครูสอน ย้อนไปดูอีกทีหนึ่งกด1กับกด2กด1เพื่อเอาเนื้อหาทั้งหมดกด8เพื่อเอาลักษณะบัญชีที่ปฏิบัติงานถูกปะกด2อ่ะ เนี่ยกด1เพื่อเอาเนื้อหากด2เพื่อเอาหมายเลข8ถูกปะก็จะครบตามนี้ตามที่ครูสอน นักเรียนก็แค่เอาคำพวกนี้ copy เลยบางทีมัน copy ได้ copy ไปวางใน Google ได้เลยถ้า copy ไม่ได้นักเรียนก็พิมพ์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 เนี่ย ครูไม่อ่านซ้ำเพราะว่าบนหน้าจอนักเรียนเห็นอยู่แล้วถูกไหมครับหรือนักเรียนสามารถเอาไปเอาไฟล์จากการกด1ได้อยู่แล้วครูเคลียร์ทุกอย่างเนาะ ส่วนไฟล์หมายเลข8ก็เอาได้จาก ในประกาศเหมือนกันโดยการกด2กด2ตำแหน่งที่2อ่ะที่ครูจิ้มไว้เนี่ยเห็นป่ะตามภาพอ่ะเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะ ต่อมาใครไม่รู้จักเทคนิค PDF สามารถไปเรียนได้นะครับครูมีคลิปติวเนี่ยนักเรียนจะได้รู้ความหมายของ PDF มากขึ้น PDF คือการ search หาไฟล์ฟรีในการสอบราชการครับจริงๆนักเรียนสอบอย่างอื่นก็หาไฟล์ฟรีได้เช่นกันเคลียร์นะ นักเรียนก็หลักๆนักเรียนโหลดมาแล้วอ่านครับเน้นเนื้อหา เน้นเนื้อหาโอเคนะ ต่อมาถ้านักเรียนอยากจะได้หนังสือเป็นสื่อเสริม หนังสือเป็นสื่อเสริมครูเลือกมาให้ครับเล่มนี้ เล่มนี้ครู กล้าพูดเลยว่าดีครับมีคุณภาพดี มีคุณภาพ อันดับแรกมองตัวนี้ก่อนเลยครับ เล่มนี้ถูกมากนะเนี่ยไม่กี่บาท ราคาไม่แพงสมเหตุสมผลครับไม่แพงเกินเหตุไม่โอเวอร์ การพิมพ์หนังสือมันพิมพ์จำนวนมากด้วยระบบออฟเซ็ตต้นทุนมันไม่ได้แพงมากหรอกครับนักเรียนที่เหลือก็คือ แล้วแต่การบริหารของเขาดังนั้นหนังสือไม่ควรแพงมากถ้าแพงมากเราจะจับต้องได้ไงถูกไหมเนี่ยไม่แพงเล่มนี้ถูกเลยครูบอกเลย แล้วก็มีความน่าเชื่อถือครูให้ดูความน่าเชื่อถือดูจากอะไรบ้าง ผู้แต่ง นี่ ผู้แต่งครับชัดเจนมีผู้แต่งครับ ไม่ใช่หนังสือผีนักเรียนเคยเห็นหนังสือผีป่ะไม่มีชื่อผู้แต่ง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหนังสือนั้นมีคุณภาพป่ะใครไปก๊อปปี้จากอินเทอร์เน็ตก๊อปวาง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 ไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยก๊อปวางก๊อปวางแปะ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 ก๊อปก๊อปก๊อปมันก็ผิดได้ถูกป่ะดังนั้นเราจะรู้ได้ไงเขามีความเชี่ยวชาญหรือมีความรู้ในการเขียนหนังสือแต่หนังสือที่แสดงผู้แต่งเขาเอาตัวของเขาอะเข้ามาอยู่ในหนังสือเพื่อยืนยันแล้วว่าเขาเป็นคนเขียนถ้าเกิดมันเละเทะหรือเขาเขียนมั่วยังไงก็บ่นไปถึงสำนักพิมพ์บ่นไปถึงผู้เขียนได้ถูกป่ะแต่หนังสือผีไม่มีใครรับผิดชอบในคุณภาพครูพูดอย่างนี้ชัดเจนนะชื่อผู้แต่ง ต่อมาสำนักพิมพ์ นี่ครับ Think Beyond เนี่ยนะก็น่าเชื่อถือถูกปะเป็นสำนักพิมพ์หนังสือเรียนไม่ว่าจะเป็นระดับประถมมัธยม มหาลัยจนถึงราชการถูกไหมครับดังนั้นเล่มนี้ดีมากครับครูการันตีนะ ต่อมา พิสูจน์อักษรตรวจทานบรรณาธิการแน่นอนครับการเป็นสำนักพิมพ์มีแบบนี้หมดนี่คือสิ่งที่ครูเลือกเห็นปะครูเลือกถ้าครูพูดว่าดีคือดีนะครับเนี่ยครูเลือกทุกอย่างเห็นปะต่อมาเลข ISBN เลข ISBN การจะเป็นหนังสือที่จะขายวางขายในศูนย์หนังสือเช่น C1 9 in ศูนย์หนังสือจุฬา หรือการจะเป็นหนังสือที่ สามารถวางในห้องสมุดได้นักเรียนจะต้องไปขอเลข ISBN จากสำนักหอสมุดแห่งชาติซึ่งการขอเลข ISBN นักเรียนจะต้องส่งเนื้อหาของหนังสือ ส่งประวัติผู้เขียนส่งทุกๆอย่างเพื่อการันตีว่าหนังสือเนี้ยเป็นหนังสือที่ดีไม่ใช่หนังสือก๊อปปี้ครับไม่ใช่หนังสือตัดแปะ และการที่นักเรียนจะส่งหนังสือไปขายที่ C1 9 in ศูนย์หนังสือจุฬานักเรียนจะต้องส่งประวัติผู้แต่ง รวมถึงเนื้อหาของหนังสือเพื่อการันตีว่าหนังสือนั้นมีคุณภาพพอที่จะขายในศูนย์หนังสือชื่อดังได้ครูพูดงี้เข้าใจปะเล่มนี้มีทุกอย่างตามที่ครูพูดเนี่ยดังนั้นเล่มนี้ก็ไม่แพงด้วยดังนั้นเล่มนี้เป็นเล่มที่ดีมากๆนักเรียนสอบตำแหน่งนักวิชาการจัดเก็บรายได้เนาะอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะอยู่ตรงนี้ ดังนั้นนักเรียนอ่านเล่มนี้แต่นักเรียนต้องเข้าใจว่าเราใช้มันเป็นสื่อเสริมเนาะ สื่อหลักให้นักเรียนโหลดมาตามที่ครูสอนด้วยก็เอามารวมกันนักเรียนอ่านทั้งสื่อหลักที่เราโหลดมาแล้วก็สื่อเสริมหนังสือความรู้นักเรียนก็จะครอบคลุมเพียงพอสำหรับการสอบทุกๆอย่างครูพูดชัดเจนเนาะหนังสือเล่มนี้หาได้ที่ไหนจริงๆหาได้ทั่วไปแต่ถ้านักเรียนหาไม่เจอมองไปที่ YouTube ของครูตรงผลิตภัณฑ์ นักเรียนเห็นใช่ไหมครับทุกวันนี้ครู สอนบน YouTube มันจะมีผลิตภัณฑ์ขึ้นนักเรียนกดตรงนั้นได้นะครับผลิตภัณฑ์ถ้านักเรียนกดนักเรียนก็จะเห็นว่าครูวางหนังสือไว้ให้แล้วนักเรียนก็เข้าไปที่ลิงก์นั้นก็ซื้อได้เช่นกันโอเคนะส่วนใครไม่ซื้อก็ไม่ได้บังคับอะไรครูแนะนำเฉยๆถ้านักเรียนหาหนังสือเล่มนี้ไม่เจอนักเรียนมองไปที่ YouTube ของครูคำว่าผลิตภัณฑ์นักเรียนลองคลิกครับผลิตภัณฑ์มันจะขึ้นลิงก์ไปหาหนังสือที่นักเรียนต้องการนะครับประมาณนี้นะดังนั้นครูอธิบายทุกอย่างแล้วหวังว่าตำแหน่งนักจัดเก็บนักวิชาการจัดเก็บรายได้เนาะไปทำคะแนนให้ดีๆให้ได้อยู่ลำดับต้นๆแล้วนักเรียนจะมีลุ้นบรรจุครับเพราะว่าครูการันตี2ปีนี้บรรจุค่อนข้างเยอะเพราะว่า ท้องถิ่นไม่ได้จัดสอบมานานครับโอเคนะไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ